ลงเลย ฟ้าเนี่ย แยก
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ลงว่ะ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
เฮ้ยมันลงก่อนแล้วอะ ยังไง
ได้ปืนแล้ว
ยังไง โอ้โห เกินมันเกินอะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ
เก็บของตรงนี้
โอ้ฝ่ามาด้วย เฮ้ย ไม่โหดจังอะ
ขอบคุณนะ เก็บของตรงนี้
เฮ้ย
ถ้ามากันสองคนนะกับ
ทำไมเขาโหดจังอะ
ถ้ามา
พบศัตรูแล้ว
ซื้อ
คือใครอะทำไมเขาเล่นโหดจังเลยอะ
เขาชื่อว่าธันวา
ไม่ฉุบละกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนหนูชุบได้
ไม่ชุบละกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พบศัตรูแล้ว
เอากินฝรั่งกันแล้วกันนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เว้ย
เอ้า
เห็นไหม
Double kill.
ลืม อ้าวการ์ดหมดจบ อู้หู อ้าวกระสุนหมดเออเวน
ไม่ชุบหนู ฮะ
ไหนบอกว่าเพื่อนจะชุบปะ <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีเงินชุบอะเงินอยู่ไหนเงิน I don't have money
ไม่พูดได้ไอ้โง่
เอาไม่ชุบอะเพื่อนอะ
อืมไม่เคยรู้
I don't have money เฮ้ยใครมาวะ
Triple kill.
ของอยู่นี่พบศัตรูแล้ว ของอยู่นี่
นึกว่าจะน็อก น็อกที่เขาไม่รัก รักที่เขาไม่น็อก
พบศัตรูแล้ว
แห
กิลคูลดาวอยู่
จบตอนนี้ก็พอแล้วนะ
ไม่จบ
จบพอละ
ใครบอกใครพูดเหม็น
หนูไม่เผ็ดอ้าว
เลย พูดหลายทางอีก
ว้ายตายแล้วอ่ะ นี่เหรอ หาชุบก่อนมัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เออ จริงๆก็มีนะจ๊ะตอนนี้ อย่าลืม
เจอคนสวยจังใครจะไม่มอง
คนจริงก็มีนะจ๊ะตอนนี้เนี่ย ลองเล่นฟาร์มาดูดิมันจะเป็นยังไง มาดูกัน ว่าจะล่วงหรือจะล่วง มีคนจริงด้วยว่ะ ขึ้นแน่เลย
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
โอ้อยู่ฝั่งแม่น้ำโขง มันอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงกันอยู่เลย ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยโบ
ไปตรงนั้น
เล่นไม่สู้ก็ร้องโป
ไม่ได้ขี้หมูไอ้
อยู่นู่น อยู่นู่นมันอยู่นู่นกันเหรอ มัวแต่ห่วงกินเดี๋ยวเขาล่วงคอยดู <laughs> อาย
Team Wipeout.
บอดอีกแล้ว ฮะ เกือบไม่รอด โดนบอดยิงเกือบไม่รอด
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Team Wipeout.
เฮ้ยเขาเล่นโหดจังนะ ขอนะกัน
จบเดือนหน้า
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย